รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ก็วิทยุเทปใช้งานได้เต็มระบบเป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-S เจ็ดสิบ นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะ สายสายไฟเส้นใหญ่เลยนะฮะ ใช้ไฟบ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ รางถ่านอยู่ด้านล่างเครื่องนะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะฮะ ถ่านทั้งหมด หก ก้อนนะ สะอาดใสปิ๊งเลยนะครับ ไม่ได้ลองให้นะ ถ่านเยอะเกินนะครับ อันนี้จะ test โดยการใช้ปลั๊กนะครับ ซึ่งเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟทำให้เริ่มต้นก็เสียบไฟนะครับ แล้วกดปุ่ม power นะฮะ จะมีไฟหน้าจอเป็นสีขาวนะฮะ เวลากลางคืน ไฟหน้าจอจะออกนะ ซี ดี รองรับ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ นะฮะ ใช้งานได้นะครับ Sony จะอ่านช้ากว่ายี่ห้ออื่นนิดนึง แต่อ่านปกติ รองรับ Audio Audio Disc ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ นี่ แท็ก อันนี้ผมรองรับ อันนี้ test โดย Audio Disc นะ มีเมกะเบสนะ เวลาเสียบหูฟังนี่ออกเสียงชัดแจ๋วเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมี จะมีหูฟังแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าที่เครื่องนี้ได้นะนะครับ โทษทีกดผิดนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้าเครื่องนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้ power เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะ จูนคลื่น เมมคลื่น อันนี้ตั้งปิดนะครับ ตั้งปิดเครื่องได้ เก้าสิบ นาทีนะฮะ อันนี้พวกฟังก์ชัน ซี ดี นะครับ ว่าดูตัวเลขหรือว่าดูแท็กนะครับ Play pause stop อันนี้ line in เอา aux in นะฮะ Mega Bass volume บวกลบนะครับ Next reverse นะฮะ next track นะครับ next track นะครับ เสียงเบสไม่ได้หนักนะ แต่ต่อหูฟังเสียงเบสหนักเลย เพราะว่ามีเมกะเบสนะฮะ ตัวนี้ลำโพงไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ ทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทป เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทป อัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทป อัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูขั้นตอนต่อไปนะนะครับ กด play กด record on off mega bass นะฮะแสงเยอะนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ แต่ถือว่าสภาพสวยเลยตัวนี้นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า stop อ่า ซี ดี นะครับ ก็หัวขวา ระบบเทปจะตัดไปตอนนี้อยู่โหมด ซี ดี อยู่นะฮะ กด play เทปปุ๊บจะตัดไปเทปอัตโนมัติเลยนะครับ นะฮะ เวลาใช้เทปนี่กด play จะตัดไปเทปเลยนะครับ ซึ่งมันไม่มีฟังก์ชันให้เลือก ทุกอย่างไม่มีฟังก์ชันให้เลือก กดของตัวมันเองได้หมดเลยนะครับ อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะ อัดจาก ซี ดี นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาที่เครื่องนะครับ โดยผมจะใช้ Walkman หรือลูกค้ามีโทรศัพท์มีอะไรต่อผ่านสาย aux in เข้ามาได้นะ จะมีอยู่ข้างหูฟังนี้นะครับ ตัวอย่างเป็นระบบสตูดิโอนะฮะต่อเข้าตรงนี้นะครับ ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ก็เข้ามาอัดที่เทปได้เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดจากตัวนี้ อ่าลืมบอกให้กดตรงนี้นะครับ จะขึ้นว่า aux in นะ เครื่องนี้เป็นโมโน เสียงก็จะออกข้างเดียว ถ้าเครื่องไหนทางโทรศัพท์ของลูกค้าเป็นสเตอริโอ เสียงก็จะออกสเตอริโอนะครับ แล้วกด Play Record เหมือนเดิม Next track นะครับ อ่าทดสอบเบื้องต้นนะ ถอดออกนะครับ ทดสอบฟังนะครับ เนี่ยกด play เทปปุ๊บตัดไปที่เทปเลย นะครับ มันจะตัดไปที่เทปอัตโนมัติเลย อันนี้ที่อัดจาก Walkman เมื่อกี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับพอดีม้วนมันหมดนะลืมดูไปนะครับ ทดสอบฟังระบบเทปนะฮะ ระบบอัดวิทยุลงเทปก็ใช้งานเหมือนกันหมดนะครับ เทปเสียงใสแจ๋วนะฮะ เทปเต็มระบบก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเสียงใสเสียงนิ่งนะครับ เสียงสะดุดนี่เป็นที่ม้วนเทปนะครับ ม้วนเทปโดนอัดทับนะครับ ซีดีรองรับ เอ็ม พี สาม นะ หัวอ่านใสแจ๋วนะครับ ไฟหน้าปัดติดปกตินะครับ ระบบเทปประมาณนี้ ต่อไประบบวิทยุนะครับ ให้กดคำว่า เอฟ เอ็ม เลยนะครับ ถ้าจะเป็น เอ เอ็ม ก็เปลี่ยน เอ เอ็ม นะฮะ จูนคลื่น จูนคลื่นก็บวกลบตรงนี้นะครับ
สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเอง
กดค้างไว้มันจะหาคลื่นเองนะครับ เวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเอง
ฉะนั้นบางศาสนา
กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม จูนคลื่นก็ตรงนี้นะครับ รับได้ถึง หนึ่งร้อยแปด บ้านเรา รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นคลื่นดิจิตอลนะครับ ถึงร้อย ถึงร้อยเจ็ดร้อยแปดบ้านเรา แล้วก็เมมคลื่นได้สามคลื่น กดค้างไว้ เนี่ยนะครับ อยากจะเมมเลขสาม ก็กดเลขสามค้างไว้
ตอนค่ำของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้าเมษายน
ดังครั้งหนึ่งนี่ก็คือติดแล้ว อันนี้คือเมมขึ้นได้สามคลื่น
มันช่างกว้างใหญ่แต่เรายัง
แล้วก็จูนคลื่นนี่กดค้างไว้แล้วมันจะมันจะออโต้เองนะครับ เสียงดีมากนะฮะเสียงดีมากนะครับโอเคนะฮะขอจบการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณครับ